สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panny Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าในลุคสายฝอสไตล์ Panny นะคะ อันดับแรกค่ะ เราต้องไปคลีนหน้าก่อนนะคะ แผ่นคลีนหน้ามาเรียบร้อยแล้วด้วยสบู่ Diamond Rose Soap ค่ะ ตัวนี้เป็นสบู่ของแบรนด์ D Skin by ยุพาค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เป็นกลิ่นดอกกุหลาบค่ะ หลังจากเราคลีนหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงเซรั่มนะคะ ตอนนี้แพนใช้เซรั่มของ แบรนด์ D Skin by ยุพาเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็จะมาลงกันแดดนะคะ ตอนนี้แพนได้ตัว test ของกันแดดแบรนด์ D Skin by ยุพามาลองใช้นะคะ เคยลองใช้มาแล้วล่ะค่ะ ระยะหนึ่งก็คือใช้ดีมาก จากนั้นมาลองรองพื้นกันเลยจ้ะ ตอนนี้แพนก็ใช้รองพื้นของ โฟร์ ยู ทู ค่ะ เบอร์ สองจุดห้า medium ค่ะ ลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็จะมาลงแป้งพับจ้ะ แป้งพับตอนนี้แพนใช้ของ Gino m c c r a e นะคะ พอลงแป้งพับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงไฮไลท์ค่ะ เป็นไฮไลท์ shading ไฮไลท์กรอบหน้านะคะ ไฮไลท์แพนใช้ตัวนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาลง อายแชโดว์ค่ะ ใช้สีนี้นะคะ ลงไปก่อน ต่อไปลงสีน้ำตาลนะคะ สีนี้จ้า โอเคค่ะ หลังจากที่เราลงอายแชโดว์เสร็จแล้ว เราก็จะมากรีดอายไลเนอร์ ของ น้องฉัตรนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราก็จะมาปัดมาสคาร่าคิ้วค่ะ จากนั้นก็จะมาติดขนตาปลอม ตาปลอมนะคะ หลังจากที่เราติดขนตาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาลงไฮไลท์ให้หน้าดูมิตินะคะ ใช้สีนี้นะคะ โอเค เรียบร้อย ก็ลงบลัชออน เป็นสีออกโทนพีชนะคะ เรียบร้อย เหลือลงลิปสติกจ้า ลิปสติกของศรีจันทร์สีประมาณนี้นะคะ ใช้ผสมสีกับสีนูดนะคะ สีประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะกับลุคสายฝอสไตล์Pannyค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe เออไม่ใช่ อย่าลืมกด subscribe หรือว่าติดตามในช่อง YouTube Panny ด้วยนะคะ บ๊ายบาย